เห็ดเจ้าแมงดาอันนี้เป็นแมงดาหมอพักบัวกระเทียมมะเพ็ดจีแม่วิธีบึงแมงดาอันนี้เป็นตัวแม่ตัวแม่ตัวใหญ่เป่ตัวใหญ่มันจีกลมอันนี้นี่ตัวผู้นี่กลมๆตัวกลมๆจะจอยนี่ตัวผู้อืมตัวแม่มันจีเปิิมนี่ยมันจีใหญ่เนี่ยมันจีใหญ่ก่อืตัวใดหอม หอมกระตูผูหองกรอนแสดงว่าน,นี่ตัวผู้อันนี้ก็ตัวผู้อ,อันนี้ตัวเปิมๆนีิแม่นตัวแม่เอาอึ๊บแม่้วแม่งดาแม่งดาชุกแล้วอามกเพ็ดลงพวกระเทียมลงชุงลงพัวบกบัวลงสิ่งที่เตรียมมกไวเรียบร้อยแล้วบ้านี แม่งดา่าไข่ได้ดไเนี่ยแมงด่าไข่เอาลงเรียบร้อยเนาะนี่มัน,นี่ขั้นตอนตับรสปรุงรสหยังรสกระบะรสเก่งรสหยังรสมีแครบเตงน,นัวหน่อยหนึ่งแตงนัวนี่ตงนัวเกลือใส่เกลือหน่อยหนึ่งเกลือหน่อยหนึ่ง แล้วตั้มไดิตัม,ต,มตัมจังซิมโอ้หอมหอมแมงดาขึ้นมาแล้วแม่หอมแมงดา,าขนอ,อนีออน้อ่อนหอนเนาะ ใส่แซบขนาดจำให้ม่นละเอียดเพื่อว่าให้มันยะเจอว่าให้มันยะตูวมันเองน้ำปลาแดกลงน้อยเนึงโอ้หอมปลาแดกขนาดเลยปลาแดกขายกระตุ้มไม่ไหมสดๆน้ำปลอมมาลงน้อยนึง หอมป้อมกับหอมบัวใส่ในแจวแมงดาหยวกๆหน่อยหนึ่งหน่งต้มแม่ไข่นันลราบุยากหอมผักไปไหน หอมแล้วแม่นตัวผู้ว่ะแมงดามีไข่น้ำท่องอยู่แล้วแล้วแล้วแจ้วแมงดาเช็บแซ่บหอมๆเฮ็ดใหม่ๆมมแจ้วแมงดาฝีมือตุยม